สวัสดีครับ น้องๆวัยรุ่นทุกคน คุณครูขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ma Let English ช่องที่จะเปลี่ยนภาษาอังกฤษที่ดูยากให้กลายเป็นเรื่องง่าย สนุก และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน วันนี้คุณครูมีเรื่องสำคัญมากๆ ที่อยากจะมาเล่าให้ฟังครับ เรื่องราวเริ่มต้นจากข้อความเร่งด่วนฉบับหนึ่งที่ส่งมาถึงคุณครู จากน้องคนหนึ่งที่กำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างมากในโลกออนไลน์ ข้อความนั้นเขียนว่า คุณครูครับ ผมไม่แน่ใจเลยว่าจะเชื่อคนคนนี้ดีไหม เขาดูดีเกินจริงไปหมดเลยครับ ผมควรทำยังไงดีครับ น้องๆ เคยรู้สึกแบบนี้ไหม ความรู้สึกไม่แน่ใจ ความรู้สึกที่ต้องระมัดระวังอะไรบางอย่างในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อย อย่างการเลือกซื้อของออนไลน์ หรือเรื่ององใหญ่ๆ อย่างการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต การรู้เท่าทันและเข้าใจความหมายของคำศัพท์ที่เกี่ยวกับการระวัง จึงเป็นสิ่งสำคัญมากครับ เพราะมันจะช่วยให้น้องๆ สามารถก้าวผ่านทุกบททดสอบ และเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง และมีวิจารณญาณที่ดีได้ วันนี้คุณครูจะพาน้องๆ ไปเจาะลึก 5 คำศัพท์ภาษาอังกฤษ ที่มีความหมายใกล้เคียงกัน แต่มีการใช้อย่างที่แตกต่าง Wary, Cautious, Vigilant, Suspicious และ Skeptical เราจะมาดูกันว่าแต่ละคำมีความหมายว่าอย่างไร ในสถานการณ์จริงที่น้องๆ อาจต้องเจอในชีวิตประจำวัน พร้อมแล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มต้นการผจญภัยในโลกของคำศัพท์ ที่เต็มไปด้วยความหมายและบทเรียนชีวิตไปด้วยกันเลย มาเริ่มต้นกันที่คำแรกนะครับ คำว่า wary อ่านว่า wary คำนี้เป็น adjective หรือคำคุณศัพท์ครับ หมายถึงการระมัดระวัง ระแวงหรือไม่ไว้วางใจในบางสิ่งบางอย่าง เพราะอาจมีอันตรายหรือปัญหาซ่อนอยู่ มักจะใช้เมื่อเรามีเหตุผลบางอย่าง ที่ทำให้รู้สึกว่าต้องระวังเป็นพิเศษ เช่นเราอาจเคยมีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาก่อน หรือมีข้อมูลบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ ลองนึกถึงสถานการณ์ที่น้องๆกำลังจะซื้อของออนไลน์ แล้วเห็นว่าราคาถูกเกินจริงไปมาก หรือผู้ขายมีรีวิวที่ไม่ค่อยดีนัก ความรู้สึกที่เราต้องระวังตัวไว้ก่อน ไม่ใช่เพราะเราคิดว่าเขาจะโกงแน่ๆ แต่เพราะเราไม่แน่ใจและไม่อยากเสี่ยง นั่นแหละครับคือ wary ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ ในชีวิตประจำวัน เช่น You should be wary of strangers who offer you gifts. คุณควรระมัดระวังคนแปลกหน้าที่เสนอของขวัญให้คุณ หรือ I'm wary of making promises I can't keep. ฉันระมัดระวังในการให้สัญญาที่ฉันรักษาไม่ได้ จะเห็นว่า wary มักจะตามด้วย of ครับ เพื่อบอกว่าเรากำลังระวังอะไรอยู่ การที่เรา wary ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนขี้ระแวงนะครับ แต่มันคือการที่เรามีสติ และคิดวิเคราะห์ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป เพื่อป้องกันตัวเองจากสิ่งที่จะนำปัญหามาให้เราได้การเรียนรู้ ที่จะ wary เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้น้องๆ ปลอดภัยในโลกที่ซับซ้อนขึ้นทุกวัน โดยเฉพาะในยุคดิจิทัลที่เราต้องเผชิญกับข้อมูลมากมายทั้งจริงและไม่จริง การมีสติและระมัดระวังจึงเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดครับ มาต่อกันที่คำที่สองนะครับคำว่า cautious อ่านว่า cautious คำนี้ก็เป็น adjective เช่นกันครับ มีความหมายใกล้เคียงกับ wary แต่จะเน้นไปที่การกระทำที่รอบคอบ ระมัดระวังเพื่อหลีกเลี่ยงอันตราย หรือความผิดพลาด Cautious มักจะใช้เมื่อเราตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่าง อย่างช้าๆ และรอบคอบ เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่พลาดหรือทำผิดพลาดไป ลองนึกภาพว่าน้องๆกำลังจะข้ามถนนที่รถเยอะ เราจะไม่ได้แค่ wary หรือระแวงว่าจะมีรถชนเรานะครับ แต่เราจะ cautious ด้วยการมองซ้าย มองขวาให้ดีก่อนที่จะก้าวเดิน หรือเวลาที่น้องๆกำลังจะตอบคำถามในข้อสอบที่ยากมากๆ เราจะ cautious ด้วยการอ่านโจทย์ซ้ำๆ คิดทบทวนให้ดีก่อนที่จะเขียนคำตอบลงไป การ cautious คือการที่เราใช้ความระมัดระวังในการกระทำเพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด โดยตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ เช่น He is cautious about investing in the stock market. เขาระมัดระวังเกี่ยวกับการลงทุนในตลาดหุ้น หรือ We need to be cautious when dealing with sensitive information. เราต้องระมัดระวังเมื่อจัดการกับข้อมูลที่ละเอียดอ่อน จะเห็นว่า cautious มักจะใช้กับสถานการณ์ที่ต้องการความละเอียดรอบคอบในการตัดสินใจ หรือการกระทำเพื่อหลีกเลี่ยงผลกระทบด้านลบที่อาจเกิดกิดขึ้น ได้การเป็นคน cautious ไม่ได้แปลว่าเราเป็นคนกลัวหรือไม่กล้าทำอะไรนะครับ แต่มันคือการที่เรามีสติและวางแผนอย่างรอบคอบ ก่อนที่จะลงมือทำเพื่อให้ทุกย่างก้าวของเรามั่นคงและปลอดภัย การฝึกฝนให้ตัวเองเป็นคน cautious จะช่วยให้น้องๆ สามารถจัดการกับความเสี่ยงต่างๆ ในชีวิต ได้อย่างมีประสิทธิภาพและประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจทำได้ง่ายขึ้น นอนครับ มาถึงคำที่ 3 แล้วนะครับคำว่า Vigilant อ่านว่า Vigilant คำนี้ก็เป็น adjective ครับ หมายถึงการตื่นตัว ระแวดระวัง หรือเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพื่อสังเกตการสิ่งผิดปกติ หรืออันตรายที่อาจเกิดขึ้นได้ Vigilant มักจะใช้เมื่อเราต้องคอยจับตาดูสถานการณ์ หรือสิ่งแวดล้อมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้พร้อมรับมือกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝัน ลองนึกภาพว่าน้อง กำลังเดินอยู่ในที่เปลี่ยวๆในเวลากลางคืน เราจะไม่ได้แค่ Wary หรือ Cautious เท่านั้นนะครับ แต่เราจะต้อง Vigilant ด้วยการสอดส่องสายตาไปรอบๆ คอยสังเกตความเคลื่อนไหวหรือเสียงผิดปกติที่อาจเกิดขึ้นได้ เพื่อป้องกันตัวเองจากอันตราย หรือเวลาที่น้องๆ เป็นผู้ดูแลระบบคอมพิวเตอร์ เราต้อง Vigilant ในการเฝ้าระวังการโจมตีทางไซเบอร์ที่อาจเกิดขึ้นได้ ตลอดเวลาการ Vigilant คือการที่เราอยู่ในสภาวะเตรียมพร้อมอยู่เสมอ เพื่อตรวจจับและตอบสนองต่อภัยคุกคาม หรือสิ่งผิดปกติได้อย่างรวดเร็ว ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ เช่น Parents should be vigilant about what their children access online. ผู้ปกครองควรตื่นตัวและเฝ้าระวังสิ่งที่ลูกๆเข้าถึงทางออนไลน์ หรือ The security guard remained vigilant throughout the night. เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยยังคงเฝ้าระวังตลอดทั้งคืน จะเห็นว่า vigilant เน้นไปที่การเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่อง และกระตือรือร้นเพื่อป้องกันเหตุร้ายที่อาจเกิดขึ้นได้ การเป็นคน vigilant เป็นคุณสมบัติที่สำคัญมาก โดยเฉพาะในยุคที่ข้อมูลข่าวสารไหลบ่าเข้ามาอย่างรวดเร็ว การที่เรามีความตื่นตัว และพร้อมที่จะสังเกตการสิ่งรอบตัวอยู่เสมอ จะช่วยให้น้องๆสามารถแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องจากข้อมูลที่บิดเบือน และป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ มาถึงคำที่ 4 แล้วนะครับ คำว่า suspicious อ่านว่า suspicious คำนี้ก็เป็น adjective ครับ หมายถึงการน่าสงสัย หรือการที่เรารู้สึกว่ามีบางอย่างไม่ชอบมาพากล ไม่ถูกต้อง หรืออาจมีเจตนาที่ไม่ดีแอบแฝงอยู่ Suspicious มักจะใช้เมื่อเรามีเหตุผลบางอย่าง ที่ทำให้เรารู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติ หรือไม่น่าไว้วางใจ ลองนึกภาพว่าน้องๆ เห็นเพื่อนสนิทที่ปกติเป็นคนร่าเริงอยู่เสมอ วันนี้กลับดูเงียบผิดปกติ และหลบหน้าหลบตา เรารู้สึกที่เราเริ่มคิดว่า เอ๊ะ มีอะไรแปลกๆ นะ นั่นแหละครับคือ suspicious หรือเวลาที่เราได้รับอีเมลที่ไม่รู้จัก แล้วเนื้อหาในอีเมลนั้นดูแปลกๆ มีการขอข้อมูลส่วนตัวที่ไม่สมเหตุสมผล เราก็จะรู้สึก suspicious กับอีเมลฉบับนั้นทันที การ suspicious คือการที่เราเริ่มตั้งคำถาม มาถึงความถูกต้องหรือเจตนาของบางสิ่งบางอย่าง เพราะมีสัญญาณบางอย่างที่บอกว่ามันไม่ปกติ ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ เช่น The police found a suspicious package outside the building. ตำรวจพบพัสดุต้องสงสัยอยู่นอกอาคาร หรือ Her sudden wealth made her friends suspicious. ความร่ำรวยอย่างกระทันหันของเธอทำให้เพื่อนๆของเธอสงสัย จะเห็นว่า suspicious มักจะใช้กับสิ่งที่เราเริ่มรู้สึกว่าปกติ หรือมีพิรุธบางอย่างที่ทำให้เราไม่สบายใจ การที่เรามีความรู้สึก suspicious ไม่ได้แปลว่าเราจะต้องตัดสินว่าสิ่งนั้นเป็นอันตรายทันทีนะครับ แต่มันคือสัญญาณเตือนให้เราต้องตรวจสอบข้อมูลให้มากขึ้น หรือระมัดระวังตัวให้มากขึ้น ก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป การฝึกฝนที่จะสังเกตและรับรู้ถึงความรู้สึก suspicious จะช่วยให้น้องๆสามารถหลีกเลี่ยงสถานการณ์ที่ไม่พึงประสงค์ และปกป้องตัวเองจากผู้ไม่หวังดีได้ครับ และแล้วก็มาถึงคำสุดท้ายของวันนี้ครับคำว่า skeptical อ่านว่า skeptical คำนี้ก็เป็น adjective ครับ หมายถึงการไม่เชื่ออะไรง่ายๆ การสงสัยหรือการตั้งคำถามกับความจริง หรือความน่าเชื่อถือของบางสิ่งบางอย่าง Skeptical มักจะใช้เมื่อเราเผชิญหน้ากับข้อมูลคำกล่าวอ้าง หรือแนวคิดที่ดูเหลือเชื่อ หรือไม่มีหลักฐานสนับสนุนที่เพียงพอ ลองนึกภาพว่าน้อง สมุยเห็นโฆษณาที่อ้างว่าสามารถทำให้รวยได้ในชั่วข้ามคืน โดยไม่ต้องทำอะไรเลย ความรู้สึกที่เราเริ่มตั้งคำถามว่าเป็นไปได้จริงหรอ หรือมีอะไรแอบแฝงไหม นั่นแหละครับ คือ skeptical การ skeptical คือการที่เราใช้เหตุผลและวิจารณญาณในการพิจารณาข้อมูล ไม่ใช่การปฏิเสธทุกสิ่งทุกอย่าง แต่เป็นการเรียกร้องให้มีหลักฐานหรือเหตุผลที่น่าเชื่อถือมาสนับสนุนก่อนที่จะเชื่อ ตัวอย่างประโยคที่ใช้บ่อยๆ เช่น I'm skeptical of claims that sound too good to be true. ฉันไม่เชื่ออะไรง่ายๆ กับคำกล่าวอ้างที่ฟังดูดีเกินจริง หรือ Scientists are often skeptical of new theories until they are proven. นักวิทยาศาสตร์มักจะสงสัยในทฤษฎีใหม่ๆ จนกว่าจะได้รับการพิสูจน์ จะเห็นว่า skeptical เน้นไปที่การ skeptical เป็นทักษะที่สำคัญมากในยุคข้อมูลข่าวสารที่ท่วมท้น เพราะมันช่วยให้น้องๆ สามารถแยกแยะข้อมูลที่ถูกต้องจากข้อมูลที่บิดเบือนหรือข่าวปลอมได้ การฝึกฝนที่จะเป็นคน skeptical จะช่วยให้น้องๆ ไม่ตกเป็นเหยื่อของการหลอกลวง และสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาดในทุกสถานการณ์ครับ หลังจากที่เราได้เรียนรู้ความหมายและการใช้งานของทั้ง 5 คำศัพท์ไปแล้วนะครับ ตอนนี้น้องๆ ลองมาดูสถานการณ์จริง ที่คุณครูได้รับข้อความจากน้องคนเดิม ที่เคยส่งมาหาคุณครูในตอนแรกกันครับ น้องคนนี้กำลังจะเข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมออนไลน์กลุ่มหนึ่งที่ดูน่าสนใจมากๆ แต่มีบางอย่างที่ทำให้เขารู้สึกไม่สบายใจ น้องคนนี้ส่งข้อความมาหาคุณครู ว่าคุณครูครับ ผมได้รับเชิญให้เข้าร่วมกลุ่มกิจกรรมออนไลน์กลุ่มหนึ่งครับ ดูน่าสนใจมากเลย แต่คนที่ชวนผมดูแปลกๆครับ เขาไม่ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงเลย แถมยังเร่งให้ผมตัดสินใจเร็วๆด้วย ผมควรใช้คำไหนดีครับ ระหว่าง Wary, Cautious, Vigilant, Suspicious หรือ Skeptical คุณครูตอบกลับไปว่า ลองทบทวนดูนะลูก ว่าสถานการณ์นี้มีอะไรที่ทำให้หนูรู้สึกไม่มั่นใจ มีอะไรที่ดูผิดปกติไหม หรือหนูแค่ต้องการความรอบคอบในการตัดสินใจ น้องคนนั้นตอบกลับมาว่า ผมรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างที่ผิดปกติครับ เขาไม่ยอมบอกชื่อจริง แล้วก็เร่งผมมากเลยครับ คุณครูจึงแนะนำไปว่า ถ้าอย่างนั้นหนูควรจะรู้สึก หนูตัดสินใจจะเข้าร่วม หนูต้อง Cautious ในทุกย่างก้าวนะลูก ตรวจสอบข้อมูลให้ดีก่อนที่จะให้ข้อมูลส่วนตัวใด ๆ และต้อง Vigilant คอยสังเกตการณ์ความผิดปกติในกลุ่มอยู่เสมอ น้องคนนั้นดูเหมือนจะเข้าใจมากขึ้น และตอบกลับมาว่า ขอบคุณมากครับคุณครู ตอนแรกผมก็รู้สึก Wary อยู่แล้วครับ เพราะไม่รู้จักคนนี้มาก่อนเลย แต่พอคุณครูอธิบาย ผมก็เข้าใจว่าควรใช้คำไหนในสถานการณ์ไหน จะเห็นว่าในสถานการณ์เดียว เราอาจต้องใช้คำศัพท์หลายคำร่วมกัน เพื่อให้การสื่อสารของเราแม่นยำ และเข้าใจสถานการณ์ได้อย่างถ่องแท้ครับ หลังจากที่น้องคนนั้นได้นำคำแนะนำของคุณครูไปปรับใช้ เขาก็ได้ส่งอีเมลฉบับหนึ่งมาหาคุณครูครับ อีเมลฉบับนั้นเต็มไปด้วยความรู้สึกขอบคุณ และความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น น้องคนนั้นเขียนว่า คุณครูครับ ผมอยากจะขอบคุณคุณครูมากๆครับ หลังจากที่ผมได้เรียนรู้คำศัพท์ทั้ง 5 คำนั้น ผมก็รู้สึกมั่นใจ และมีวิจารณญาณในการตัดสินใจมากขึ้น จริงๆครับ ผมได้นำคำว่า suspicious ไปใช้ในการพิจารณาบุคคลที่ชวนผมเข้ากลุ่มออนไลน์นั้น และตัดสินใจที่จะไม่เข้าร่วม เพราะมีสัญญาณที่ไม่ชอบมาพากลหลายอย่างครับ ผมยังได้นำคำว่า Cautious ไปใช้ในการตรวจสอบข้อมูลต่างๆ ก่อนที่จะเชื่อ และทำให้ผมไม่ตกเป็นเหยื่อของข่าวปลอมหลายครั้งเลยครับ น้องคนนั้นเล่าต่อว่า ผมรู้สึกว่าตัวเองเติบโตขึ้นมากครับ แบบไม่ใช่แค่เรื่องภาษาอังกฤษนะครับ แต่เป็นเรื่องของการใช้ชีวิต การที่ผมรู้จัก Wary ทำให้ผมระมัดระวังตัวมากขึ้น การรู้จัก Cautious ทำให้ผมรอบคอบมากขึ้น การรู้จัก Vigilant ทำให้ผมตื่นตัวอยู่เสมอ การรู้จัก Suspicious ทำให้ใช้ชีวิตของผมได้มากขนาดนี้ครับ คุณครูอ่านอีเมลฉบับนี้แล้ว รู้สึกภูมิใจในตัวน้องคนนี้มากๆครับ เพราะนี่คือสิ่งที่ MaLetEnglish ต้องการจะมอบให้น้องๆทุกคน ไม่ใช่แค่ความรู้ทางภาษา แต่คือเครื่องมือที่จะช่วยให้น้องๆเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่แข็งแกร่ง มีสติ และพร้อมรับมือกับทุกความท้าทายในชีวิตครับ การเรียนรู้ภาษาอังกฤษไม่ใช่แค่การท่องจำคำศัพท์และไวยากรณ์นะครับ แต่มันคือการเปิดโลกทัศน์ใหม่ๆ และการพัฒนาตัวเองให้เป็นคนที่ดีขึ้นในทุกๆด้านครับ จากเรื่องราวของน้องคนนี้ คุณครูอยากจะบอกน้องๆทุกคนว่า การเรียนรู้คำศัพท์เหล่านี้ไม่ใช่แค่การเพิ่มพูนคลังคำศัพท์ในสมองนะครับ แต่มันคือการสร้างเกราะป้องกันให้ชีวิต การที่เราเข้าใจความแตกต่าง และบริบทการใช้งานของ Wary, Cautious, Vigilant, Skeptical และ Skeptical จะช่วยให้น้องๆ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้ในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กน้อยในชีวิตประจำวันหรือเรื่องใหญ่ที่ต้องตัดสินใจครั้งสำคัญในอนาคต ความรู้เหล่านี้จะกลายเป็นมรดกตกทอดที่ไม่มีวันหมดไป เป็นเครื่องมือที่น้องๆ สามารถพกพาไปได้ทุกที่ และใช้ได้ตลอดชีวิต คุณครูเชื่อว่าน้องๆ ทุกคนมีความสามารถในการเรียนรู้และเติบโตครับ ขอเพียงแค่เปิดใจเรียนรู้ และนำสิ่งที่ได้เรียนรู้ไปปรับใช้ในชีวิตจริง การเรียนรู้ภาษาอังกฤษก็เหมือนกับการเดินทางครับ บางครั้งก็มีทางที่ราบรื่น บางครั้งก็มีอุปสรรค แต่ทุกย่างก้าวที่เราเดินไปข้างหน้า ล้วนแล้วแต่เป็นการเพิ่มพูนประสบการณ์ และความเข้าใจในโลกใบนี้ให้มากขึ้นเสมอ คุณครูอยากให้น้องๆจำไว้เสมอว่า การระมัดระวังไม่ใช่การหวาดกลัว แต่คือการมีสติ การรอบคอบ ไม่ใช่การลังเล แต่คือการวางแผน การเตือนตัดว่าใช่การไม่เชื่อแต่คือการตั้งคำถาม และการไม่เชื่ออะไรง่ายๆ ไม่ใช่การปฏิเสธ แต่คือการเรียกร้องหาเหตุผลและหลักฐานที่น่าเชื่อถือ สิ่งเหล่านี้จะหล่อหลอมให้น้องๆ เป็นผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพ มีวิจารณญาณ และสามารถตัดสินใจได้อย่างชาญฉลาด ในทุกๆเรื่องราวของชีวิตครับ ขอให้น้องๆ ทุกคนสนุกกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษ และนำความรู้ที่ได้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับ และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดในตอนพิเศษ MLE25610221 ของช่อง Ma Let English ครับ คุณครูหวังเป็นอย่างยิ่งว่าน้องๆทุกคนจะได้รับประโยชน์ และความรู้จากบทเรียนในวันนี้ไปอย่างเต็มเปี่ยมนะครับ จำไว้ว่าภาษาอังกฤษไม่ได้เป็นแค่เรื่องของคำศัพท์และไวยากรณ์ แต่มันคือเครื่องมือที่จะช่วยเปิดโลกทัศน์ และพัฒนาศักยภาพของน้องๆให้เข้าไปข้างหน้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน หากน้องๆชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ และอยากเรียนรู้ภาษาอังกฤษในมุมมองที่สนุก เข้าใจง่าย และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน อย่าลืมนะครับว่า ช่อง Ma Let English พร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมทางในการเรียนรู้ของน้องๆเสมอ และเพื่อไม่ให้พลาดทุกบทเรียนสำคัญจากคุณครู ขอให้น้องๆอย่าลืมกด subscribe ช่อง Ma Let English ของเราไว้นะครับ เพื่อที่น้องๆจะได้ไม่พลาดทุกคลิปใหม่ๆ ที่จะช่วยพัฒนาทักษะภาษาอังกฤษของน้องๆ ให้ก้าวหน้าไปอีกขั้น ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ และน้องๆชื่นชอบ อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คุณครูและทีมงานด้วยนะครับ และที่สำคัญที่สุด หากน้องๆคิดว่าเนื้อหานี้เป็นประโยชน์กับเพื่อนๆ หรือคนที่น้องๆรู้จัก อย่าลังเลที่จะแชร์คลิปนี้ออกไปให้กว้าง สังคมแห่งการเรียนรู้ที่ยั่งยืน และสุดท้ายนี้คุณครูอยากให้น้องๆทุกคนร่วมกันคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ เพื่อบอกเล่าประสบการณ์การนำคำศัพท์เหล่านี้ไปใช้ หรือมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็สามารถพิมพ์มาได้เลยนะครับ คุณครูจะเข้ามาอ่านทุกคอมเมนต์และตอบคำถามด้วยตัวเองเลยครับ ขอบคุณน้องๆทุกคนที่ติดตามชม และหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในบทเรียนต่อไปนะครับ สวัสดีครับ